อ้าว อะไรมากัดดอกกล้วยไม้ตุมๆเนี่ยแหว่งเลย โอ้ยตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย หาน้ำหมักมหัศจรรย์มารดนะคะ อัตราส่วนก็คือน้ำหมักมหัศจรรย์หนึ่งช้อนชาเท่ากับน้ำหนึ่งลิตรนะคะ พอตวงได้ที่แล้วก็คนคนคนเลยค่ะ คนคนคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่อยเอาไปรดต้นกล้วยไม้นะคะ อ่า เสร็จแล้วไปรดเลยค่ะ ตรงโคลนกล้วยไม้ค่ะ ตรงกระถางตรงโคลนกล้วยไม้ หลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นดอกกล้วยไม้นิดนึงนะคะ เพื่อยืดเวลาความสวยงามของดอกกล้วยไม้มันจะได้ไม่เหี่ยวและก็เฉาไวค่ะ